สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับการอ่านเขียนเรียนรู้คำ วันนี้นะคะ เราจะมาอ่านเขียนเรียนรู้คำสระอำกันค่ะ สระอำนะคะที่มีอยู่หัวกลมๆอยู่ข้างบน แล้วก็สระอานะคะ มีวงกลมแบบนี้ แล้วก็มีสระอา ออกเสียงว่าอำค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้คำสระอำกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำนี้กันค่ะ เห็นมือและมือกำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่ค่ะ กำค่ะ กอำกำ อีกครั้งนะคะ กอำกำ กำมือนั่นเองนะคะ ไปดูคำต่อไปกันเลยจ้า คำนี้ค่ะ เด็กคนนี้ฮ่าฮ่าหัวเราะใหญ่เลย แสดงว่าน้องคนนี้ทำไมอยู่คะ ใช่ค่ะ น้องคนนี้ขำอยู่ค่ะ ขออำขำ อีกครั้งนะคะ ขออำขำ ขำคืออาการของการมีความสุข การหัวเราะนะคะ การสนุกสนาน เรารู้สึกขบขันกับสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราได้ฟังนะคะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ อ่า มีคำว่าดื่ม กิน เริ่ม เล่นดนตรี ทำอาหาร อันนี้นะคะ เป็นการอ่าน อ่านอะไรคะ คำค่ะ คอ อำ คำ อ่านคำ อ่านสามคำ คัดตัวหนังสือห้าคำ หัดอ่านคำห้าคำนะคะ อันนี้ก็คือคำก็คือพยางค์หรือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่ง คำหนึ่งคำก็มีความหมายหนึ่งอย่าง แต่จะมีกี่พยางค์ก็ได้นะคะ เรามาสะกดคำนี้กันค่ะ คอ อำ คำ อีกครั้งนะคะ คอ อำ คำ ไปคำต่อไปกันเลยนะคะ คำว่าอะไรนะ เด็กๆดูสิคะ เอ มีทั้งตัวเลข มีทั้งวิทยาศาสตร์ มีอะไรหมดเลย มันคืออะไรคะ เวลาเราอ่านหนังสือ อ่านบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ มันจะทำให้เราจำได้ คำว่าจำนั่นเองนะคะ จอ อำ จำ อีกครั้งนะคะ จอ อำ จำ มาค่ะ ไปคำต่อไปกันเลยนะคะ อ่าคำว่าอะไรนะ ชำค่ะ เด็กๆเคยเห็นคำนี้ไหมคะ ชอำชำ การชำก็คือการขยายพันธุ์ พืช นะคะ พันธุ์พืชพันธุ์ต้นไม้ที่ใช้กิ่งนะคะ แล้วเอาไปปักลงดิน เขาเรียกว่าชำค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ ชออำชำ อีกครั้งค่ะ ชออำชำ เยี่ยมมากค่ะ ไปคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้ อ้าว สีอะไรคะเด็กๆ อันนี้สีอะไรคะ ใช่ค่ะ มันคือ ดออำดำ อีกครั้งค่ะ ดออำดำ สีดำนะคะ ก็คือชื่อของสี ดำน้ำก็คือกิริยาของการมุดลงไปในน้ำ เราเรียกว่าดำน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ เด็กๆน้ำลายไหลเหมือนคุณครูไหมคะ อาหารชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ายำค่ะ สะกดพร้อมกันนะคะ ยออำยำ อีกครั้งค่ะ ยออำยำ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ เริ่มสะกดคำตามคุณครูได้แล้ว บางคนสะกดได้พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ไปคำต่อไป ไปสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สองคนนี้กำลังอะไรคะ กำลังทำเค้กกันอยู่ใช่ไหมคะ ทำคืออาการของเราที่ทำต่อสิ่งต่างๆนะคะ ทออำทำ ทออำทำ ทำเค้ก ฉันทำเค้ก แม่ทำกับข้าว น้องทำการบ้าน ชาลี ทำนา ตาสีทำไร่นะคะ คำว่าทำคืออาการกิริยาบอกให้รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่นั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะ สไลด์ต่อ สไลด์นี้นะคะ อะไรเอ่ย สวยงามจังเลย ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้กำลังรำอยู่ค่ะ รำนะคะ คือศิลปะการแสดงของไทยอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆสะกดพร้อมคุณครูเลยนะคะ รออำรำ อีกครั้งค่ะ รออำรำ อ่า ไปสไลด์ต่อไปกันนะคะ มาค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ อ่านออกเสียงบทอ่านสระอำกันค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้รู้จักกับตาสีแล้วก็ตาขำนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมลองฟังคุณครูอ่านก่อนหนึ่งรอบนะคะ แต่ถ้าใครพอจะอ่านได้ก็ลองค่อยๆออกเสียงในใจ หรืออ่านในใจไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ลองฟังดูนะคะ สระอำ ตาสีกะตาขำ ตาขำถือจำปี ส่วนตาสีมีจำปา ตาขำเดินเชื่องช้า ส่วนตาสามาพรุ่งนี้ กำมือถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา อ่า มีตัวละครสองตัวใช่ไหมคะ มีตาขำ ตาขำเนี่ยถือดอกจำปีมาค่ะ แต่ตาสีเนี่ยก็มีจำปา ตาขำเดินเชื่องช้าค่อยๆเดิน ส่วนตาสามาพรุ่งนี้แสดงว่าใช่วันนี้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันถัดจากวันนี้นะคะ กำมือ ลองกำมือนะคะ กำมือถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี เดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้จักดอกจำปาแล้วก็ดอกจำปีกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สระอำ ตาสีกะตาขำ ตาขำถือจำปี ส่วนตาสีมีจำปา ตาขำเดินเชื่องช้า ส่วนตาสามาพรุ่งนี้ กำมือถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา มาค่ะ ทีนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูทีละบรรทัดนะคะ ออกเสียงให้ชัดๆนะคะ แล้วก็ชี้ตัวตามที่เราออกเสียงนะคะ สระอำ ตาสีกะตาขำ ตาขำถือจำปี ส่วนตาสีมีจำปา ตาขำเดินเชื่องช้า ส่วนตาสามาพรุ่งนี้ กำมือถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านหน้านี้นะคะ อ่านหลายๆรอบอ่านจนคล่องเลยค่ะ บทนี้นะคะจะอยู่ในหนังสืออ่านออกเขียนได้ของพวกเรานะคะ เด็กๆฝึกอ่านจนอ่านได้นะคะ แล้วก็คัดบท อ่านสระอำตาสีกับตาขำนะคะ ลงในสมุดคัดลายมือ แล้วก็เขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ สักสองชื่อสองบรรทัดนะคะ แล้วก็อัดคลิปผลงานตรงนี้มาให้คุณครูได้ชื่นชมนะคะ เดี๋ยวเราไปสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ สไลด์นี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านคำนะคะ มาอ่านคำที่เป็นประโยคของสระอำนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในทุกๆเรื่องจะมีเรื่องของประโยคที่ทำให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านอีกสักสองสระนะคะ หลังจากจบสระต่อถัดไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนแต่งประโยคนะคะ เด็กๆจะได้สนุกกับการแต่งประโยคแล้วนะคะสำหรับการอ่านบทอ่านหรือประโยคที่เกี่ยวกับสระอำคำที่เกี่ยวกับสระอำนั้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนรู้จักกับตาเข ตาขำ แล้วก็คนเดิมค่ะ คนที่มุทะลุเหมือนเดิมก็คือชาลีเจ้าชาลีนั่นเองนะคะ ตาเข ตาขำ ชาลี เขาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ รอบแรกคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง เด็กๆดูคำที่คุณครูอ่าน แล้วลองจับใจความสำคัญสิคะว่า ใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แล้วลองมาตอบพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังคุณครูอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ทอ อำ ทำ ทำนา ตาเข กะตาขำ ทำนา ดอ อำ ดำ สีดำ ตาขำ มีโคสีดำ โคตาขำ ทำนาดี จออำจำ จำดีดี ชาลีจะทำนา ชาลีทำนากะตาขำ ชาลีจำวิธีทำนาดีดี โอ้เยี่ยมเลยค่ะ รอบนี้ชาลีไม่มุทะลุแล้วนะคะ ชาลีมาเจอกับตาเขกับตาขำเนี่ยทำนาอยู่ ตาขำมีโค โคหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัวนะคะ มีโคสีดำหรือว่าวัวสีดำ โคตาขำตัวสีดำเนี่ยทำนาดีเลยทีเดียว ชาลีก็เลยอยากชาลีจะทำนา ชาลีเลยทำนากะตาขำ ชาลีเลยจำวิธีทำนาดีๆจำวิธีนะคะว่าวิธีการทำนาเป็นยังไงแสดงว่าชาลีจะไปทำนาแน่ๆเลยค่ะเด็กๆเด็กๆจับใจความได้เหมือนคุณครูไหมคะการจับใจความก็คือการที่เราอ่านเรื่องและเราสามารถตอบได้ว่าใครเราก็รู้ว่ามีตาเขกับตาขำทำอะไรเขากำลังทำนากันอยู่นะคะทำที่ไหนล่ะทำในนามีอะไรในนามีโคสีดำมีโคสีดำแล้วก็มีชาลีสุดท้ายเขาทำอย่างไรโคตาขำเนี่ยทำนาดีชาลีก็เลยจำวิธีทำนาดีๆกับตาขำไปนะคะอันนี้ก็คือวิธีการจับใจความสำคัญนั่นเองนะคะเด็กๆเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้นะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเก่งแน่นอนทีนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะมาอ่านเรื่องสระอำเรื่องของตะเขตะขำแล้วก็ชาลีนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะทออำทำทำนาตาเขกะตาขำทำนาดออำดำสีดำตาขำมีโคสีดำโคตาขำทำนาดีจออำจำจำดีดีชาลีจะทำนาชาลีทำนากะตาขำชาลีจำวิธีทำนาดีดีเด็กๆเห็นไหมคะว่าการอ่านไม่ยากเลยค่ะยิ่งเราอ่านเก่งเท่าไหร่เราก็จะได้เรียนรู้ในโลกของการอ่านมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปที่สไลด์ต่อไปกันเลยค่ะหน้าต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกอ่านและก็ระบายสีคำง่ายๆนะคะมีคำว่ากำกออำกำยออำยำรออำรำนี่ค่ะเด็กๆก็อ่านไล่ไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆอ่านไปทั้งหมดกี่หน้าคะคุณครูพานักเรียนอ่านทั้งหมดกี่หน้าคะสามหน้าหน้าแรกเรื่องตาเขกับตาขำใช่ไหมคะบทอ่านสระอำแล้วก็มาตาเขตาขำชาลีที่กำลังทำนาอยู่แล้วก็หน้านี้นะคะเด็กๆอัดคลิปการอ่านสามหน้า คัดลายมือบทอ่านตะเขกะตะขำแล้วทำแบบฝึกหัดหน้านี้ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนำผลงานมาอวดกับคุณครูนะคะ คุณครูชื่นชมผลงานเด็กๆทุกคน เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ